สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจที่รักของปุ้ยทุกๆท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะปุ้ยมาอยู่ที่ที่ทำงานก็เดินเข้ามาจะดูรถให้กับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะพอดีติดฝนฝนตกหนักมากเลยกลับบ้านไม่ได้ออกไปก็ไม่ได้นะคะข้างหลังฝนตกหนักเลย แล้วบังเอิญมาเจอรถตู้คันหนึ่งสวยมากเลยเลยเก็บมาฝากนะคะเป็นรถตู้ Commuter เครื่อง 3,000 นะคะเกียร์ออโต้นะคะไมล์อยู่แค่ 70,000 เท่านั้นเองนะคะก็เลยนี่เลยอยู่ในรถคันนี้พอดีเลย เลยเก็บมาฝากนะ Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะคะปี 2015 ไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะรถสวยมากหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่เคยถอดทั้งคันเลยนะคะ แต่ว่าข้างนอกจะเสียงดังนิดนึงเดี๋ยวปุ้ยจะกลับกล้องให้ดูนะคะไปชมรถคันนี้นะคะแต่ว่าฝนตกเสียงดังนิดนึงนะ กลับกล้องให้ดูไปดูรถกันค่ะ ดูรถข้างใน อ่ะดูภายในกันก่อนเลยแล้วกันนะคะเบาะนะคะ เป็นเบาะธรรมดา หุ้มหนัง หลังคาธรรมดานะคะ ไม่ได้แต่ง VIP นะคะมีหน้าจอ pop-up ให้ด้วยนะคะ เบาะสวยเลยคอนโซลอันนี้เราพับออกมาเพื่อให้ดูเครื่อง นะคะเดี๋ยวเราเปิดด้านหน้าให้ดูเราดูภายนอกก่อน นี่คันนี้นะ ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะเปิดฝากระโปรงให้ดู สีสันนะสวยทั้งคันเลย สวยเนียนตาเลยค่ะแล้วก็ฝาท้ายไม่เคยถอดทำสีเลยฝากระโปรงหน้าก็ไม่เคยถอดทำสีเลยด้านซ้ายขวานี่ รอบคันนะเราเปิดท้ายให้ดูก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปดูด้านหน้ากัน นะโช้คก็ยังดีอยู่เลยนะคะ ด้านท้ายนะ หลังน็อตเดิมไม่เคยแกะตรงนี้ค่ะรอยอาร์ครอยอะไรตรงนี้ก็ยังอยู่นี่ นะคะ เม็ดสปอตยิงยาวยันหลังคาเลยค่ะยังอยู่ครบนะ มืดนิดนึง ถึงหลังคาเลยนะคะเม็ดสปอตนะน็อตข้างบนนะไม่เคยถอดค่ะหลังคาซูมไม่ได้เอาซูมได้เนี่ยค่ะ เห็นไหมปุ้ยซูมให้ดู นะคะเม็ดสปอตตั้งแต่หลังคายิงยาวลงมาเลย นี่ หลังคาสวย รถสวยค่ะพื้นก็สวย ใหม่ไม่น้อยใช้งานน้อยเป็นรถ หมดสัญญาเช่าของกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะล็อตนี้นะสวยหลายคันเลยเนี่ยคันนี้สวย นี่ฝาท้าย เห็นไหมคะ รถสวยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปชมข้างหน้านะคะไปดูข้างหน้ารถกัน นี่มีติด โครเมียมให้แล้วด้วยนะคะที่ประตูนะแล้วก็ฝาถังน้ำมันเครื่องด้านหน้านะคะ เดี๋ยวปุ้ยเปิดให้ชมแต่ว่าอุ้ยตายเดี๋ยว ให้ดูฝากระโปรงก่อน นี่ยังไม่เคยถอดทำสีด้วยนะฝากระโปรง เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแป๊บนึง ไม่ให้ดูไมค์ก่อนนะคะ นี่ไมค์ 70,979 กิโลเมตรแท้ๆเลยค่ะไมค์แท้นะคะรับประกันไม่มีการกรอไมค์ค่ะ เครื่องให้ดูเครื่อง เครื่องแห้งสนิท นี่ แผ่นเพจอยู่ฝั่งโน้นเครื่องสวย นะคะ เบาะคนขับ สวยทั้งคันทั้งเนี่ยคนขับ นี่คนขับแทบจะไม่ได้นั่งเลยนะเนี่ย เบาะฝั่งคนขับนี่ไม่มีสีเพี้ยนเลยค่ะใหม่กิ๊บเลยแทบจะไม่ได้ใช้เลยรถคันนี้ เดี๋ยวไปเปิดฝา กระโปรงให้ดูนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตวางกล้องก่อน โอเค จ้ะต่อนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านี่ดูน็อตสินี่เห็นไหม หัวน็อตไม่เคยถอดเลยฝากระโปรงยังเป็นฝาเดิมๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็นี่ด้านในเนี่ยซอกซุ้มนะคะ น็อตเดิมไม่เคยถอดเลยเนี่ยสวย สนิทกิ๊บเนี่ยนี่โหนี่ช้างเผือกชัดๆเลยนะ RL ซ้ายขวายังอยู่ครบไฟใสปิ้งซ้ายขวาเนี่ยใส่ยังตาตะกแตน นี่ น็อตนี่โห หัวน็อตสวยขนาดนี้รอยอาร์คยังอยู่ขนาดนี้ นี่ ฝากระโปรงนี่สวยขนาดนี้ นี่ด้านหน้านี่ ขอบซีลกาวด้านหน้านี่ปุ้ยจิกให้ดู นิ่ม นิ่มยางนิ่มเป็นรอยเล็บเนี่ย ตลอดทั้งเส้นเลย ฝาเดิมสติกเกอร์ยังคงอยู่ นี่มอก.ก็ครบรอยจุดแต้มสียังอยู่ครบ รถสวยรถสวย มีกันศาสตร์มาให้ด้วยนี่ มีแม็กพร้อมแล้ว นี่ค่ะ ทั้งคัน นี่ มาเลยเนี่ยสนใจทักเข้ามานะใครสนใจนะนี่คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ลดราคาพิเศษให้เลยช่วงนี้จัดโปรค่ะ สวยทั้งคันสวยทั้งคัน หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับ สวยเดิมๆเนี่ย สวยแบบถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าช้างเผือกในป่าสวยแบบบ้านๆสวยเดิมๆสวยแบบไม่ศัลยกรรม นี่ ดูภายนอกรวมๆอีกทีหนึ่ง ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะทักมาได้เลย ราคาตั้งหน้าร้านเท่านั้นแต่ว่าปุ้ยขายให้ได้ถูกๆนะคะสนใจก็มาดูรถมาต่อรองกันหน้างานได้เลยค่ะ อยากดูมุมไหนอีกไหม โอเค ตรงนี้นะคะรถกระบะนี่เผื่อใครสนใจรถรุ่นไหนนี่ มาดูได้เลยนี่ นี่สีขาวก็มีนะคะเผื่อใครสนใจสีขาว เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามีหมดนะคะแต่คันเมื่อกี้ที่ปุ้ยให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย เป็นเกียร์ ออโต้ คันนี้ก็สวย เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวปุ้ยพาไปดูเวนจูรี่ทางด้านหลังเลยแล้วกันนะคะมีลูกค้าสนใจถามถึงเวนจูรี่มาด้วยนะคะ อ้าวคันนี้ ราคาหน้าร้านนะคะ เวนจูรี่ปี 2015 เครื่องยนต์เบนซิน ราคาหน้าร้านตั้งอยู่ 499,000 สนใจเข้ามานะคะต่อรองราคากันได้นี่เพิ่งมาเห็นพร้อมๆกันเลย ก็ยังไม่ได้ดูรถนะคะเดี๋ยวปุ้ยจะเปิดรถภายในให้ดูไปด้วยกันนะคะพร้อมๆกันนะคะ เวนจูรี่สีสันรอบคันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทางด้านซ้าย เห็นได้เท่านี้ สีฝั่งซ้ายไม่มีปัญหาอะไรนะคะ หลังคาโอเคอยู่ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันค่ะว่าไมล์เท่าไหร่ ไม่ 89,343 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไม่แท้แน่นอนไม่มีการกรอไมล์เลยค่ะ คอนโซลทางด้านหน้า สะอาด เบาะ สีดำนี่ ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานแต่ไม่แตกนะคะไม่แตกไม่ขาดไม่อะไรเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ ตามสเปคของเขามาเลยจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเปิดให้ดูฝากระโปรงกันนะคะ เราไปดูฝากระโปรงแล้วก็ดูท้ายกัน นี่มาพร้อมฟ้าพร้อมฝนฝนตก หลบฝนกลับบ้านไม่ได้อะมาดูกันหน่อยนะอ่ะ อ้าวน็อตสวย ข้างในนะคะไม่มีชนนะคะ น็อตไม่เคยขยับน็อตไม่เคยถอดเลยนะคะ น็อตสวยนี่ ซ้ายขวาสวยคันนี้คันหน้าไม่โดนไม่มีแตะอะไรมาเลยนะคะน็อตเดิมโรงงาน นะคะ แต่ละจุดผ่าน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 ทุกจุดเลยนี่ น็อตเดิมน็อตไม่ขยับ mark แต้มสีโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบมอก.มีนะคะด้านหน้า ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์อยู่ครบทะเบียนให้ดูแป๊บเดียวพอ ไฟหน้าซ้ายขวาใส่ปิ้งเข้ากันเลยนะคะ เปิดดูข้างใน เป็นประตูไฟฟ้าเอ้ยแรงไปนิดนึงเพราะว่าพื้นที่มัน slope นี่นะคะเรามาดูทางด้านในของเวนจูรี่คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังหรูหราเลยนะคะ หลังคา ช่องแอร์หลังคาสวยนะคะไม่มีริ้วรอย ใดๆเลยนี่ พื้นสะอาด นะคะ นี่ร่องรอยนะคะก้าวขึ้นก้าวลง พื้นสะอาดเลยนี่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ไม่น้อยนี่การใช้งานน้อยเลยเห็นไหมนี่คะมีแค่เบาะคนขับอะค่ะที่ว่า ดูมีร่องรอยการใช้งานหน่อยตรงส่วนอื่นๆก็ไม่มีการใช้งานอะไรเยอะแยะมากมายนัก สัญลักษณ์เวนจูรี่ แถบโครเมียมเป็นตัว G นะคะ เวนจูรี่ตัว G ว้าวอยากจะเปิดฝั่งนี้ให้ดู แต่ติดเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเดี๋ยวปุ้ยเข้าไปดูข้างในนะคะ ทางด้านหน้านะคะอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเครื่องยนต์เบนซิน เราเปิด เป็นประตูไฟฟ้าสไลด์ เป็นเครื่องยนต์ เบนซิน 91 แก๊สโซฮอล์ E10 ได้หมดนะคะ โอเค มืดไปนิดนึง ประตูสไลด์ซ้ายขวาสำหรับเวนจูรี่ตรงนี้นะคะก็เป็นรถ ใช้อเนกประสงค์ภายในครอบครัวนะคะรถตู้คันเล็กๆหลังคาไม่สูง นะคะหรูหรา ใช้ภายในครอบครัวนะคะ ก็ใครสนใจนะคะทักทายมาได้นะคะ เวนจูรี่คันนี้ ปี 2015 เครื่องยนต์เบนซิน ราคาต่อรองได้จ้า โอเค ขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะมีอะไรก็ทักทายมาพูดคุยกันได้นะคะติดต่อปุ้ยได้ที่เบอร์ 0813559195 นะคะ ไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามชมกันมาตลอดนะคะขอบคุณ FC หลายๆท่านด้วยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า